ช่างมันเถอะ
ไปดีกว่า
เดินต่อ
ประตูแบบเดิมๆผ่านมาแล้ว4
ประตูแบบเดิมๆ
รอบ
เก่งนะเนี่ยเล่นมาต้องสองโหล
ไอ้อันนี้
โอ้โหเสียง
อะไรวะ สถานที่นี้มันเริ่มมีผลกับฉันแล้ว แต่ฉันได้ดูหนังสยองขวัญมามากมายและรู้วิธีที่จะเอาตัวรอด
ตลก
จะมีผีสักตัวสองตัวมีผีสักตัวสอง
ไม่เคยรู้สักที อุ้ย
โอ้โหโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
สดใสมากๆ
ดูแบบเมื่อกี้ดูไอ้อันนั้นมากเลยไอ้อะไรอะไอ้ที่เมืองเป็นหมอกอะ
สดใสสว่าง
Silent Hill ว่ะ
มั้ง
ใช่เหรอ
เออน่า จะ Silent Hill มั้งเมื่อกี้
Silent Hill มันไม่ Silent Hill เมืองมันจะติดสนิมด้วย
มันเคยมีเกมหนึ่งมันเป็นแบบสว่างๆอะไรแล้วก็จะมีวิญญาณตามหลังมา พิวดิเคยเล่น <laughs> ไปเลย
กำลังหาคำตอบว่าแต่ละห้องเนี่ยมันมาจากเกมอะไร อีห้องนี้
เดี๋ยวเสีย
น่าจะ basic สุดละอีน้ำเขียวๆเนี่ย
เสียง วิ่งครับ
งมาอีกแล้ว
โอ้โอ้นี่ไง Silent Hill ป่ะ
ใช่แล้วใช่เลย
สนิมสนิม
มั้งใช่เลยมั้ง
เออเนี่ย Silent Hill
แม่นแล้ว โอ้โห
แล้วเมื่อกี้คือตกใจเสียงเท้าตัวเองแวบหนึ่ง
นี่ไง
อ้าว
สุดๆสุด
เชี่ยแล้ว
วิ่งไปเร็ว
ๆหมอกมาแล้วด้วย พ่อคุณ ออกไปจากโอ้โอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ยตกใจกบ
อันนี้หลอนเองนะครับ วิ่งเลยเข้าใจ โอ้โหมีหมอกด้วยโอ้
โอ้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 
โห
อ้า
ดูอีกเล่นแล้ว
เมื่อกี้คือมัน
อ้าอ้า อ้าประตูอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กู
โอ้โอ้
โอ้
ไอ้เหี้ยออกไปเดี๋ยวแล้ว ไหนว่าประตู
นั่นแหละจำเอาไว้จำไว้จำไว้
อ้า
จำตำแหน่งประตูไว้
เอ้ย
โอ้โห
เอ้ยกินแล้วนะแม่งมารัวไป
เอ้ยไม่กลัวแล้วกระจอก
โอ้โห
เอ้ยไม่กลัว เมื่อไหร่จะหายไปดีกว่า
นั่น
เหมือนมีใครตามเลยเหมือนได้ยินเสียงเท้า โอ้ย
หันไปดูไหมล่ะ
ช่างมันเถอะ
ไม่ต้องวิ่งกลับไปดู
หันเฉยๆ
ตองสองแล้ว
แค่หันไปดูก็พอแล้ว
โอ้โหอ้าวชิบหายละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันตามมาโอ้
เฮ้ย
อู้
โห
อู้อู้
เอาวิ่งวิ่ง
เอ้ยมึง อ้อมกลับที่เดิม
เอาไอเชียละกลับซ้ายเออนั่นแหละ
เอ้ยเลย เอ้ยเมื่อกี้ผีจูออนเอ้ยมันต้องตามมาแต่ห้องนั้นไงตั้งแต่อีห้อง
ที่มีควันนี่แหละ
นักเรียนอ่ะไม่ตั้งแต่ห้องนักเรียนแล้วห้องนักเรียนอ่ะที่เป็นเราถือไฟฉายอ่ะ
25 แล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
ชิบหายละ
แบบอย่างนี้อีกโอ้ชิต
อีก
ต้องเลือกให้ถูกทันที
ไม่ได้
โอ้ยผี โอ้ยมันยังไม่ตามมา
อยากโอ้โหแบบนี้โอ้
อุ้ย
วิ่งวิ่งเร็วอ๋อคือเวลาสีแดงคือมันอยู่ห้องไม่ใช่ใช่ป่าวะใช่อย่าง
โหกูเกลียด
มัน
ไม่ใช่
นั้นหรือ
เข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วโอ้โห
เป็นเอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์หรือเปล่าเป็นเอฟเฟกต์หรือเปล่า
แล้วเจอแบบนี้เรื่อยๆโอ้เดินกันสนุก
โอ้ยมันตามมาแล้ว
อ่ะอ่ะ
ไปทางนี้แหละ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 ไปเลยไปเลยไปเลย
วิ่งไปดิ
นี่ชื่ออะไรอมฤต
โอ้
โอ้โห
เลิกเลิกนะเลิกเลิกเลิก
อีก30อีก 20ห้อง
เปลี่ ยนห้องเปลี่ยนไม่
อีก20ห้อง แบบนี้อีกแล้วโอ้โหโคตรเกลียดเลย
230แล้วเปลี่ยนได้แล้ว
ไอ้แดงๆเมื่อกี้โคตรน่าเกลียดอ่ะโคตรโคตรเหี้ย โอ้โหใครไปเล่นไอซีแท็กเวลานี้ครับ
โคตรอยากเล่นเลยตอนนี้
เคยมีครั้งหนึ่งนั้นเล่นไอซีคริสแล้วหลับ cutscene มันยาว
โอ้ใจเย็นโอ้รอดแล้ว
รอดแล้วรอดแล้วดีมาก
วิ่งออกไปสิครับ
วิ่งต่อไปอย่าหยุด
แป๊บนึงพักแป๊บมันเหนื่อยกู
พักนี้ไม่อาจจะไม่รอดก็ได้
ตก ตกใจบ่อยจนเหนื่อยเมื่อกี้
อาจจะโดนเซอร์ไพรส์
Surprise motherfucker
เออเดี๋ยว
ไม่รู้เห็นเป็นคนนะเมื่อกี้ที่ตามมา
คนก็บ้าแล้วตัวลอยได้ผมยาวๆปิดหน้านั่นนะ
โอ้ เห็นมันเหมือนเป็นผู้ชายอะ
เป็นผู้หญิงชัดๆเลยผมยาวๆปิดหน้าชุดขาวๆอ่ะ
แล้วก็ มือใส่กระเป๋ากางเกงไว้เดินมา
โอ้โหกูสังเกตแล้วนะ เชียว
slow life
กูแทบไม่เห็นเลยนะเนี่ย
จูออนสัตว์เมื่อกี้
โอ้โห
map อะไรอีกอะ
นี่คือ
เฮ้ยเดี๋ยว
แน่แน่แน่หยุดหยุดก่อนหยุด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 ต้องไปห้องต่อมาก็คือไปทาง
อ๋อ
ตรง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 
ไหนอ่ะ ซึ่งถูกและต้องเราต้องดู
ซ้าย
ซ้ายตรงซ้ายถูกแล้วน่าจะขวา ขวาก็คือมาจากทางไม่โอ้ปิงจำทางไม่ได้เหรอวะ
ซ้ายซ้ายเมื่อกี้ เอา
ตรงซ้ายซ้าย
เนี่ยนะ
ซ้ายซ้ายมันซ้ายยังไงซ้ายเออซ้าย อ่ะเอาใหม่ตรงก่อน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่มัน ตรงเรื่อยๆมันถูกอยู่แล้วไงมันเป็นของตรงไงตรง
อ๋อ
โอเคซ้ายอย่างเดียวแล้วก็ยาวเลย อุ๊บ อะไรต่อ
ปล่อยให้ไอ้ตรงไอ้ปล่อยให้ผีมันงงกับห้องนั้นต่อไป
มันคงไม่งง
คงเดินทะลุออกมาเลยอะ
โอ้โหขี้โกงชิบหาย ไปเถอะอย่าอ่านเลย ห้องสุดท้ายแล้ว
เอ้ย
มีเซอร์ไพรส์เล็กน้อย
มีการเอ้ยแบบหล่อ
อ้าวหวัดดี โอ้มาไกลขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย นี่
กูเหนื่อยมาก
สุดยอดไปเลย
คนเล่นเหนื่อยมาก
ฉันจะให้ของขวัญเธอ
ให้อะไรกู
เออ ไปต่อได้เลย นี่ก็รีบแกะจัง ดูข้างหลัง
ลุก behind you
ขอบคุณครับ
ดีนะกูทำใจไว้แล้ว
อุ้ย
โคตรเท่
โคตรเท่เลย
ดูดิดิโคตรน่ารัก
น่ารักมากเลย
ดีนะเมื่อกี้ทำใจพวกนี้ไว้แล้วไม่ตกใจเท่าไหร่
โอ้โหอยู่เหียเหียตรงไหน วะ
What the fuck
เออนี่ไงเออเนี่ยห้องเป็น pattern นะ pattern ว่าแต่ละห้องทำงานไงอ่ะ jump scare น่าจะไม่มีผลกับอิงนะน่าจะเป็นห้องแดงไง
คงด้านแล้วตอนนี้
ไม่มั้ง
ห้องแดงสุดแสนมีผล
ห้องแดงไม่มีแล้วล่ะ แต่ไอ้ jump scare นี่ไม่ชิน
ห้องแดงนี้โคตรรำคาญอะไรตา
มึนหัว แต่ jump scare ยังไงก็มีผลอยู่ดีอะ เอ้ย โอ้เมื่อกี้เหมือนเห็นคน
อ่าคิดไปเอง เสียงกิ๊บกิ๊บกิ๊บเป็นที่ลำโพงทีวีป่าวะ
เสียอย่างนี้
โอ้
เอ้ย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 
โอ้
เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรอ่ะเมื่อกี้ไม่
วิ่ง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 อย่ารอเสียงอย่างนี้
โอ้โห มึงมาอีกแล้วโอ้
โอ้โห
ไอ้สัส
อันนี้จริงๆเลยครับ
โอ้โห
กูจะเอาไปตัดต่อยังไงเนี่ยกูคงกลัวชิบหายเลยสัตว์เอ้ย
เอาตัดแค่จุด PPP ก็พอ
โอ้โห
เฮ้ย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 ไอเนี่ยคน
นั่น โอ้ชัดเจนแล้วครับ
ไอเรื่องอะไรวะ
ไม่รู้แต่รู้ว่ามันเดินติดมันโง่อยู่กำลังดู
มึ งรีบ
ไม่ถ้ามันเดินผ่านมาได้มึงแย่เลยเว้ย
หน้า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเดินติด
เรื่องอะไรวะกูจะ
กลับเถอะมึงรีบไปเถอะกูไม่อยากจะกู
ไปดีกว่า
ไม่อยากมองอะไรมากแต่รู้สึกมันเป็นภาพ กราฟิกที่กากมาก
กราฟิกที่กากแต่ทำกูตกใจได้ตลอดเวลาเลยเว้ย
แต่ที่ไอที่ jump scare เมื่อกี้คือกูตกใจจริงนะคือแบบโอ้โห
หน้าแม่ง
เอ้ย
หน้าโคตรหลอน
เห็นโน้ต
เบาเสียงลงอีกหน่อยดิอีกนิดนึงอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ผมไม่มีเวลาแล้วครับเอา
เฮ้ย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  ชิบหายแล้ว
นั่นนั่นนั่น
โอ้โหผิดทางพระเจ้าช่วย
มันอยู่นั่นแล้วอ้าว
โอ้เชียน
ก็หนีดิ
ต้องเดินออกต้องเดินออก
ไม่ทางนั้นคือทางที่เรามา
มันไม่มีประต
มันอยู่อีกูทางไง
แป๊บนึง
ก็ทางที่ไปเมื่อกี้
นั่นไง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 
โอ้โหเจอแล้ว
เออ
โอ้โห
มองไม่เห็นเลยค่ะ ประตู
ชิบหายแน่นอนอ่ะ
ซ้าย
โอ้นึกว่าข้างหน้าสุด
โอ
อีกแล้ว
้
ดีนะมันเป็นทางยาวไม่ใช่ทาง แยก ทางยาวนี่พอโอเคละ
ทางแยกต้องเดินกลับไง
ทางแยกมีเดินวนกลับด้วยพ่อ ยอม
นั่นมันลอยได้อะ
ก็ยอม ให้มันตีเถอะ
แต่ประเด็นคือมันลอยมาไงมันอยู่แค่นั้นแหละมันไม่สามารถ
มันเดินติด
แล้วมันวาร์ปไวมากเลยเว้ย
มันรอเราข้ามห้อง
ที่โกง
เฮ้ยอีผีนี่แม่ง
แม่งอีผีน่ารักเมื่อกี้หน้าแม่งโคตรทุเรศอ่ะ
25 ห้อง
ตกใจหมดเมื่อกี้ อุ้ย
วิ่งไปน่าจะติด
ทำไมเสียงมันสมจริงขนาดนี้
นี่เกม
เดี๋ยว
เล่นฟรีจริงเหรอวะน่ากลัวจริง
ก็เกมเล่นฟรีไง
นี่เกมนี้ฟรีบน Steam นะครับผมชื่อว่า100 100 เอ้ย
Spooky House
ชื่อ Spooky House
Movie House 100มาจากไหน
ที่ 100ด้วยนะ
ไปเลย
โอ้ย283แล้วอีก16ชั้นโอ้โหทางอย่างนี้อีกแล้ว
วิ่งเลย วิ่งให้ไวซ้ายเชื่อผม
เชื่ออมฤตต่อไป
ผมว่าเออนั่นแหละไปดิ
ติด
เอาขอโทษ
สุดฤทธิ์
หลอก
หลอกเพื่อนกันเอง
ไม่ตั้งใจ
ไม่มันน่าจะเดินติดไปแล้วล่ะ ไม่งั้นมันตามมาทันละ มังนะ โอ้หายแล้ว มันประมาณ25ชั้นเลยมั้งที่ตามเราเมื่อกี้
ก็ต้องวิ่งยาวโอ้โห อีกแล้วเหรอ
โอเค
โอ้โห
จำได้แล้ว pattern
ไม่
ห้องเมื่อกี้นี่ง่าย
มันน่าจะไม่ pattern เดิมป่ะเมื่อกี้มันบังเอิญ pattern นี้พอดี pattern ง่ายสุดอะ
ถือว่าโชคดีแล้วกันนะ
เอาเป็นว่าโชคดี
ลองนี่ลองกดกลับดิ
ช่างมันเถอะ
นี่ลองไม่ลองก็ไม่รู้
ห้องสุดท้ายแล้วลูกอย่า
ไม่ได้ ขอเร็วๆไม่เร็วละ กูเห็นละ
อ่า
โอ้
รอดแล้วลูก It might be what it needs but I'm sure I hope I'm not
มาโทนี่มาเล่นต่อ
โอ้เหรอมา
อะไรอะ
แปล ว่า
GL Lab
GL Lab ไงอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะช่างมันเถอะ
จะเกมอะไรอะ
ไม่รู้ดิ เกือบเล่นมุกแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นแหละ
เกือบเล่นมุกแล้วเหมือนกัน
แบ่ไงถ้ามันแบ่ไงทำไง
มึงมาดิ
มันไม่มีแบบตอนเปิดประตูเหรอ
นี่เออนี่ก็
สับ
เออเบาเสียงไอ้เสียงตรงนี้แม่งดังมากเลยอะ
ไม่ค่อยระทึกเท่าไหร่เลยเนี่ย
ไม่ระทึกเลยตกใจแม่งเกือบทุกชั้น
เนี่ยเสียงมันก็ยังดังอยู่นะก็โอเคแล้วอะน่าจะโอเคมั้ง
โอเคเอาพัดลมอีกแล้ว
โอ้นี่ก็ยังดังอยู่เลย
ไม่
รับดิ
รับ
โอ้ย
โอเค
ช่างแม่ง
กลัวผี กูว่าตอนตัดต่อออกมาแม่งมีแต่เสียงกูตกใจแน่เลย
เฮ้ย <laughs>
เฮ้ย ฮะ อ่า
ไม่ควรหันไปดู ไม่ควรหันไปดูละ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่ถ้าเสียงมันยาวเกิน2ห้องได้นี่ไม่ควรหันไปดูละ
ไปแล้วกูวิ่งนะครับ
อยากรู้ไม่มีอะไรลองหันไปดูสักพักหนึ่งดิ
ไม่เอาเว้ย
หันไปดูเฉยๆไงจะได้รับมือถูกไง
โอ้ยมันหายไปแล้วอะไรเหยียบตรงกลางดิ
เชี่ยอย่างกับอินเดียนาโจน
เหยียบตรงกลางก่อน ไม่ใช่
เนี่ยลองไปห้อง
อ๋อโอเค
มันเป็นล็อก
เอา
ก็น่าจะหาของเหมือนเดิมอ่ะ
ซ้ายซ้ายเนี่ยแหละ
อ๋อเข้าใจละ
เนี่ยมีของบนโต๊ะ
ไหนวะโอ้ไม่แต่ไกลโอ้โห
ไกลเรื่อง
มึงก็วางซะเนียนมึงก็วางโคตรเนียนเลยสัตว์
ไกล .jpg
ห้องถัดไป
กุญแจวะเออเจอ
เออ ไปเลยไปเลยไปเลย
วีไปละ
เหมือนเดิม
อ้าวเหี้ย
อ๋อ
มันเปิดให้เข้าเป็น
คือดู
ระยะด้วย
โอ้ my god my god where is the key โอเคเจอละ
กุญแจ นั่นไงนั่นไงตกโอ้ยมีเลือดด้วยกลับเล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 ย
มีเลือดด้วยกลับดีกว่า เดี๋ยวกูตาย วัน ทำไมเสียงมันน่า
ไม่ทางที่เรามา
ใช่เหรอนี่ไงออกมาแล้ว
อ๋อเหรอ
อุ้ย
โอ้โห
เออถูกอ่ะ เออวะ
โอ้โห
โอ้ย
เออผิดทางเปล่า
ไปแล้วครับกูไม่ยุ่งกับมึงละ
บอกเลยว่า มันตามแน่นอน
ถูกป่าวะทำไมมันดูน่ากลัวมันดูว่ามันเหมือนจะตามเราเลยอะ
มันตามเสียงนี้ตามมาละ
แต่ทำไมไม่ฆ่าเราเลยวะ งง
มันอ่อย
มันอ่อย
อ่อยได้
มันต่อให้ก่อน
ใช่
เนี่ยตามมาแล้วเนี่ยอย่าหยุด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 
กูหยุดมันติดเว้ย วิ่งฮัลโหลฮัลโหล
สุดเท้าสุดเท้า อย่าให้ได้ยินเสียง
สุดตีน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 
มันน่าจะวิ่งเร็วมากๆด้วย
โอ้โห
มันเริ่ม ถ้ามันเข้ามาในห้องมันตามเราเร็วมาก
อย่ากลัวเปลืองไงอย่ากลัวเปลืองใช้ไปเลย
เขียวอย่างนี้
วิ่งวิ่ง อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บอกว่าอย่ากลัวเปลืองใช้ไปเลยใช้ไปเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูไม่กลัวหาแล้วละ
มันตามโคตรเร็วอ่ะอุ้ย
fuck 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 dude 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 fuck dude run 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 โอ้ยจะตายเลยเฮีย
โอ้ย เร็วเร็วโอ้
โอ้ย
โอ้
กูวิ่งวิ่งวิ่งเลย
โอ้โอ้
หลอนหรือยัง
รอดแล้ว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 
เฮียเกือบตาย
โอ้โอ้ ไอแม่ง เอ้ย
โอ้
เออเลือดมันน่าจะรีเออมันรีให้เลือดมันรีให้
ลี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 ไม่งั้นเราตายตั้งแต่โดนอีผีนั่นข่วนหน้าไปแล้ว
ดีดีดี
ใช่มันรีให้ตลอดอะโอ้
น่ารักจัง
เราแอปอยู่แอปทำเป็นคนไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ย
กลัว
เป็นไง
หน้าตามก็เห็นแล้วล่ะ
เมื่อกี้ก็เห็นเต็มๆอยู่นะ <laughs> ว่าเป็นยังไง
เหมือนกับพินอคคิโอเลยเฮีย แล้วแม่งวิ่งมาซะน่ากลัว
นั่น
ถ้าเจอตรงเนี้ยแม่งซวยกว่า
ตายเลย เราเนี่ยตายเลย
มันมาตายตัวกูเลยด้วยนะแม่ โอ้ spawn เลือดเรื่อยๆ
Stamina
รู้สึกว่า EP ที่เจอที่แบบเป็นสีแดงนี่รู้สึกง่ายกว่าเดิมเยอะเลย
ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองเจอแม่ง
คือเรายืนอยู่นี่จน spawn เลือดครบเลยยังดีกว่าอีก
เดินไปเรื่อยๆนั่นแหละ อีก 15ชั้น
เออ 15ชั้นโอเค ทนได้ทนได้สบาย
จะ 350แล้ว
ถ้าคุณผ่านตรงนี้ไม่ได้คุณจะไปทำงานได้ยังไงอุ๊บ
ประโยคนี้คุณ
คนจังเลยอ่ะ
pattern นี้มัน
pattern นี่มาคุ้นๆผีออกมาเลยฮัลโหล
อย่าไปเรียกมันออกมาเลย
เราไม่ได้มีอยู่แค่3คนในห้อง
เรา
อ๋อมีคนหลับอยู่ข้างหลังอีกคนนึง
พันธมิตรคนใหม่
อย่าออกมาเลยกูกลัว
เอ้ย
อะไร
อะไรวู้กระจอก
แหม
ไม่เจ็บคอไง
โอ้จ้ะเรื่องมึง
เราเจ็บคอ
ทำไมมันยาวอย่างนี้เนี่ยโอเคเยี่ยมอีก5ห้อง
โอ้โห
โอ้โหห้องแบบนี้เลย
เอ๊ะมันมีกระจกทางซ้าย
ช่างไร เชี่ย
ทำเป็นจบ
โอ้ อีก3ห้องสบาย
โอ้ย
ไม่ได้มองพอดีด้วย
ไม่ได้มองไง
โคตร lucky แต่
ตกใจอยู่ดี
ห้องเดียว
โอ้โห โอ้โหไม่ต้องสืบ
ไป
เสียงนี้
อ้าวเฮ้ย
เอาเฮ้ยไม่ save เหรอ
เดี๋ยว
ไม่มี
อ้าวชิบหายแล้ว
ยาวไปยาวไป
วิ่งวิ่งอย่างนี้วิ่งเลย
เสียงเหมือนตัวตะเกียบอย่างนี้มีตัวเดียวเท่านั้นยาว
สัตว์
คือ
วิ่ง
ไปยาวไป
เนี่ยเวลา เปลี่ยนห้องมันรี stamina ให้อ่ะเห็นป่ะ
ทำไมมันไม่อันนี้เลยมันไม่มีห้อง save
โอ้โห
อ้าว my god good god god วิ่งวิ่ง
ไหนวะไหนวะ
ไป
เออมันก็ตามมา
มอง
โอ๊ย
โอ้โห วิ่งวิ่งวิ่งตายตายตาย
ตาย อย่างนี้ตายตายเหอะ
ฮัลโหล
เอ้ยต้องมองมันเราต้องมองมัน
อ๋อตอนนั้นมันเลยไล่ไม่ได้ไงใช่ไหม เห็นไหมบอกแล้วให้อ่านข้อมูลมา
อย่าหันหลัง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 
ไม่หันเว้ย Surprise motherfucker
หันหลังหันหลังเดินหันหลังเดิน
โอ้โห
ถ้าเป็นห้องวนอ่ะ
เฮียละ
แล้วถึง
ถ้าได้ยินเสียงตะเกียบค่อยหันหลังแหละ ทำไมเรียกว่าเสียงตะเกียบวะ
มันก็แก๊กก็แก๊กไง
เสียงมันก็แก๊กก็แก๊กมันใช่ตะเกียบอ่ะ
ไม่รู้อะแต่กลัว
กูก็กลัวเนี่ยหันหลังเนี่ย โอเคอ๋อโอเคเอาหลังแนบชิดประตูแล้วมันจะไม่อันนี้ได้
หันหลังหันหลัง
โอเค
ยาวยาวไปยาวไป
วิ่ง งานนี้วิ่งงานนี้วิ่งงานนี้วิ่ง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  อะไร
โอ้
งานนี้วิ่ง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 งานนี้วิ่งโอ้โห
หลอน
โอ้ผมบอกไงว่าให้อ่าน database
กูไม่มีเวลาขนาดนั้นไง
เออมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่มีห้อง save อะโทนี่โคตร lucky อะ
ถ้า โคตรเหี้ยไม่มีห้อง
ลัคกี้ชิบหายเลยไม่มี
น่าจะ save ทุก100ห้องป่ะ
มันไม่ได้ save
หลังจากนี้มันจะเปลี่ยนเป็นทุก100ห้องหรือเปล่า
oh no ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย
ก็ใกล้แล้วเราอีก30ห้องเอง
กูต้องเจอกับ jump scare เยอะแค่ไหนแล้วก็กูเจอผี
มันตาม เรามาเกือบ15ชั้นนะเมื่อกี้
นี่คือกูควรอ่านใช่ไหม
เอ๊ะกระดูก
ช่างแม่ง
กดเอาได้ไหมอ้าว
ไม่โกรธเว้ย โว้ยนี่
3 แล้ว
งานนี้ในเมื่อไม่มีเพื่อนเราก็วิ่งไป
เพื่อนอยู่ข้างๆอีกทั้งสองคน
ใครเพื่อนมึง โทษโทษโทษ
กลับบ้านละ
กลับบ้านแล้วปะ
โอ้ไม่งอนนะงุงงิง
เอ้ยเชี่ยเมื่อยแขน
เมื่อยแขนกับคอเว้ยตอนนั้นตอนนอนเล่นเนี่ยสุดๆอะ
ใช่
แล้ว
เมื่อยแขนเมื่อยคอ
คนนอนดูนี่สบายกว่านิดนึง
อย่างน้อยก็ดีไม่มีใครตามมาไม่กดดันดี
ตัดแค่ฉากตกใจก็พอละตอนเอาลง
ไม่เป็นไรเราเอาหมดอะเต็ม 100% เลยดีกว่า
เต็มร้อยมัน
เต็มร้อยนานไปวะมันน่าเบื่อบางช็อตมันน่าเบื่อ
น่าเบื่อไปอะเออ ยังอีเนี่ยอีห้องข้ามๆเนี่ย
โอ้
โอ้เนี่ยเอาเสียงโอ้โอ้ฮะอันเงี้ยโคตรฮาคือแม่งแบบยังไงดีวะโอ้อย่างงี้ด้วยอีดอก ไม่ก็คืออีในห้องน่าเบื่อน่าเบื่อที่แบบไม่มีอะไรตื่นเต้นก็ตัดไปก็ได้หรอ
เออ
เอาฉากที่แม่งเล้าใจอ่ะ
โอ้ fuck
ยิ่งฉากผีไล่นี่เล้าใจทุกช็อตเลยยิ่งอีตอนเจออีผีห้องแดงเมื่อกี้นี่กูเล้าใจมากๆห้องแดงทีนึงโอ้
เวลาถ้าทำคลิปถ้าเอาแข่งกันหมดนะคนหนึ่งก็คือ
มันลอยได้
แล้วก็ สองก็คือจูออน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
โอ้โหตัวนี้
สองจูออนใช่ไหมแล้วก็
เจอห้องแดงอีกแล้ว
เจออีผีไอผีเคียว
ห้องแดงอีกแล้ว
แล้วก็ตัวที่สี่เป็น
วิ่งไปอีต้นอี
อีผี
ก8ห้องอีต้นวิ่งไปอีต้นวิ่งไปอีก
ไวๆ
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยมองหันไปมองไหมเหรอ
ไม่ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้วิ่งตัวนี้วิ่ง
ตัวนี้วิ่งกูวิ่งสิครับ
อีนี่ถืออีขวานไล่เรามาเนี่ย เอ้ยแต่เมื่อกี้มันไวมากเลยนะอ๋อเมื่อกี้มันข้ามได้ตรงนั้นข้ามได้
อ๋อ
โอ้ชิบหายแล้วทำไมมันยาวจัง อีก7เอ้ยอีกนิดเดียว
คิดว่าทะลุไม่มี
ทัน
save
ทัน
คิดว่าไม่มี
ทันอยู่
save
วิ่งช่วยกูด้วย
โอ้
โอ้
วันที่สองกูเล่นมากี่ชั่วโมง
โอ๊ย
เดี๋ยวกูรวดเดียว100ห้องเลยเหรอเนี่ย First file depleted first โอ้โห
ได้ ให้พักแป๊บหนึ่ง
พักก่อน โอ้ย
หยุดอัดกันก็ได้
หยุดอัดก่อนพอแค่นี้แหละเมื่อย